มารับเด็กไม่สบาย เป็นไรคะลูก เอาทำไมได้ขนมนี้มาล่ะ
ซื้อขนมมา
อะไรขนมในกระเป๋าไปไหนหมด
กินขนมมา
สองอันน่ะ กินหมดแล้วเหรอ
ยัง
แล้วอยู่ไหนอะ
กินขนมอันเดียวเอง
หนูเอามาสองอันแล้วไม่เห็นมีเหลือสักอันคะ เด็กไม่สบาย คุณครูให้มารับนะคะ กลับไปนอนนะคะ นะคะ ตอนเที่ยงพอดีเลย เป็นไรคะบอกแม่สิ
ไม่สบาย
ตัวไม่ร้อนนี่นา
แต่ว่าหนูง่วงนอนแล้วก็ไม่สบาย
หนูง่วงนอนเหรอคะ
ใช่
วันนี้เรียนอะไรไปแล้วมั่งคะ
เรียนคณิตศาสตร์
เรียนคณิตศาสตร์เหรอ โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปนอนที่บ้านนะคะ สัญญาว่ากลับไปถึงบ้านต้องนอน สัญญาไหม
สัญญาค่ะ
โอเคค่ะ
อยากนอนแล้วก็ดูเอซี
ไม่ดู AC ค่ะ นอนอย่างเดียวเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอเคนะคะ ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆ โอเคไหมคะ <laughs> กลับบ้านก่อนค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนค่ะ